สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ เดินทางมาถึงชาวกรกฎกันแล้วนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวกรกฎนะคะ กองที่สองตัวตนของคนรักค่ะ บทสรุปตรงกลางนะคะ ท้ายสำรับขึ้นเป็นห้าดาบนะคะ กลับหัวเนาะ ก็ข้อขัดแย้งนะคะ หรือว่าอุปสรรคนะ ในชีวิตของคุณหรือชีวิตรักเนี่ย ก็จะค่อยๆหมดไปนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาขัดแย้งกัน ก็อาจจะหมายถึงการเคลียร์ใจนะคะ หรือว่าการปล่อยวางนะ มาดูนะคะ ไพ่คุณ อ๋อ ไพ่กลับหัวเกือบหมดเลยนะคะ ใบแรกเป็น Ace of Cups นะคะ ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้คุณกรกฎอาจจะมีบางเวลาที่คุณคิดมากอยู่นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้แบบ ได้ดั่งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังรอคอยผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ยังมีบางเรื่องที่มีความคาดหวังจากคนรักแต่ยังไม่สามารถที่จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะด้วยอุปสรรคปัญหาที่เกิดจากเราหรือเขาอะนะคะ มันก็ยังไม่ได้เติมเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังมีอาการคิดมากอยู่นะคะ สองดาบกลับหัว คุณก็เลยมีความจำเป็นจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะยากนะคะ ในชีวิตคุณ แต่เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าคุณได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกไปนะคะ ก็ไม่ต้องแบกความรู้สึกเครียดอะไรต่างๆ เพราะว่ากรกฎเนี่ยธาตุน้ำส่วนใหญ่เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยจะคิดมากกว่าคนธาตุอื่นเพิ่มไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ยังได้ไพ่เดอะมูนด้วยค่ะ ความสับสนนะ ไม่สบายใจต่างๆเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่าท้ายสำรับเนี่ยขึ้นเป็นห้าดาบที่กลับหัวก็แปลว่าเรื่องตรงเนี้ยนะคะ ในช่วงปักแรกเนี่ยก็น่าจะเคลียร์ได้ในเดือนนี้นะคะ ก็คงไม่ได้อยู่กับคุณไปนานนะ สามถ้วยกลับหัวนะคะ ระวังเรื่องของคำพูดนะคะ การไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าความห่างเหินที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักด้วยนะคะ ช่วงนี้ประคับประคองไปก่อนเนาะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันตึงเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ชีวิตหรือว่ากับเรื่องของคนรักเนี่ย เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เมย์ก็มองว่าการเซ p าเรตกันสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบนะคะ ของชีวิตคุณในช่วงนี้เนาะ มาดูที่ไพ่คนรักบ้างค่ะ มาไปได้เป็นสองกระถางกลับหัวนะคะ ตัวเขาเองก็มีความสับสนนะคะ ในเรื่องของอนาคตตัวเองเหมือนกัน ตรงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนก็ได้ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ตัดสินใจแบบชัดเจนนะคะ ใบต่อมานะคะ อันนี้ถือว่าดีเป็น Chariot ที่ขึ้นกลับหัวเมย์มองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าคุณสองคนมีประเด็นพิพาทอะไรกัน หรือมีความแตกต่างกันทางความคิดอะไรบางอย่างเนี่ย ตัวเขาเองพร้อมจะปรับตัวนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ไปต่อ ก็น่าจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับง้อเรามากกว่าเราง้อเขาอะนะคะ เขาพร้อมจะรอมชอมนะคะ ใบต่อมาเป็นสิบคทาค่ะ อันนี้ตอกย้ำเลยว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่ขอแบก ภาระหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย หรือต้องเสียสละเนี่ยนะคะไว้เองนะ โดยที่ทำให้คุณสบายใจนะคะ เขาไม่ย่อท้อนะคะ เพราะว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนคือเขายังอยากไปต่อนะเนี่ยสามคทานะคะ ท้ายที่สุดเลือกที่จะไปต่อนะคะจากคนรักของคุณแล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่ออนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้ง ลงมือทำไปแล้ว แต่มันยังไม่ได้รับผลลัพธ์กลับมาเขาก็ไม่ย่อท้อตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณให้เขารออะไรเงี้ยนะ มันหมายถึงว่าคนคนนี้เขารอคุณได้นะคะ มาดูค่ะ บทสรุปของอสองสัปดาห์แรกนี้นะคะ Hermit นะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะห่างเหินกันนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวคุณกรกฎเนี่ย คืองานเข้าเยอะนะคะ มีเรื่องความไม่สบายใจอะไรต่างๆ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว บางคนก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยแหละเมย์ก็มองว่าถ้าไม่พร้อมก็อยู่กันเอ่อแยกกันนะคะ น่าจะดีกว่าการที่ฝืนมาอยู่ใกล้กัน แล้วก็ยังแบบมีพลังงานด้านลบใส่กันแบบนั้นนะคะ ให้เวลาให้ที่ว่างกันเนาะ แล้วก็ใบต่อมาค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ถึงแม้จะขึ้นกลับหัวแต่มันก็หมายถึงว่าคุณสองคนเนี่ยพร้อมที่จะให้เวลากับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ยังมีความมั่นคงต่อกันอยู่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้ว่าบางอย่างไม่สามารถทำได้ทันที ดังนั้นความสัมพันธ์ยังคงอยู่แต่ว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็มีหกถ้วยที่กลับหัว เรื่องราวในอดีตบางอย่างที่เป็นด้านลบเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ ถ้าคุณอยู่กันมานานแล้วก็จะหมายถึงความผิดเก่าๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าคุณเพิ่งจะมาคบกัน มันก็หมายถึงปมในใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคนะคะ หรือว่ามี ส่วนสำคัญนะคะในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ ถ้าเคยทำอะไรผิดต่อกันเนี่ย คนที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ยเขาสำนึกแล้ว แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ อยากที่จะชดเชยให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าทั้งสองฝ่ายก็ต่างคนต่างใจร้อนหรือว่าทำอะไรผิดใส่กันเมย์ก็มองว่าคุณน่าที่จะรู้สึกผิดด้วยกันทั้งคู่ค่ะ แล้วก็อยากทำให้ตรงนี้มันดีขึ้นนะคะ นี่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ เดี๋ยวเรามาเปิด Oracle กันต่อเลยนะคะ Finance and Career ค่ะ Honeymoon แล้วก็ Soulmate คุณสองคนมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แล้วก็ Honeymoon นี่ก็หมายถึงเดี๋ยวช่วงเวลาดีๆของความสัมพันธ์จะกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากที่ได้เปิดใจคุยกันแล้ว ให้เวลาซึ่งกันและกันเนี่ย เดี๋ยวได้วนกลับมาเริ่มกันใหม่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เน้นที่เรื่องงานก่อนก็ได้ เพราะว่าพลังงานเรื่องงานเนี่ยเด่นนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนเนาะ ไม่มีอะไรต้องวอรี่ในระยะยาวนะคะ ห้าดาบขึ้นกลับหัวด้วยค่ะ นี่ก็มองว่าทุกอย่างน่าจะเคลียร์กันได้แหละ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำอีกสำรับนะคะ Trust นะคะ Ask for help from others แล้วก็ forgiveness ชัดเจนค่ะ คุณสองคนมีความเป็นคู่กันอย่างที่บอกแล้วก็เป็นคู่ที่ยังรักมั่นคงซื่อสัตย์ต่อกันอยู่นะคะ ต้องเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ forgiveness ก็หมายถึงการให้อภัยนะคะ การปล่อยวาง ask for help from others ก็คือถ้ามีอะไรที่หนักใจอยากปรึกษาคนที่คุณไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะคะ รับพลังงานบวกได้เลย มาปิดท้ายนะคะด้วย Love Message นะให้กับคุณกรกฎแล้วก็ชาวสองนะคะ คุณได้ไพ่ transformation นะคะ Your relationship with one another is about to deepen. Love conquers and transforms all things ค่ะ จุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ของคุณนะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะคะ ความรักของคุณสองคนเนี่ยจะลึกซึ้งนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมนะ ความรักเอาชนะทุกอย่างได้ค่ะ นี่ก็เป็น message ถึงคุณนะคะ ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ เพราะทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ วันนี้ขอบคุณชาวกรกฎแล้วก็ชาวส่องทุกท่านนะที่เข้ามาชม ถ้าอยากเคลมคำทำนายนี้นะคะ พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นก่อนได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ